มาตามไปเป็นครูค่าจ้างเดือนละสามบาท เราไม่อยากไปแต่แม่ต้องการให้ไป หาทุเรียนขายเพียงสองเที่ยวก็ได้แล้วสามบาท ไปเป็นครูอยู่ได้สิบวันก็ถูกให้ออกเพราะเอาบอระเพ็ดให้เด็กที่ซุกซนกิน เด็กมันไปฟ้องพ่อแม่มันว่า ครูเจี๊ยะเอาบอระเพ็ดยัดปากกินข้าวไม่อร่อย เท่านั้นแหละเป็นเรื่องเลย เราจึงบอกพ่อแม่เด็กว่ากินบอระเพ็ดเพียงแค่นั้นมันจะตายหาอะไรกันเพราะเด็กมันคุยเก่ง เรื่องฐานะทางบ้านของเราในสมัยนั้นครอบครัวมีฐานะดีที่สุดในหมู่บ้าน ที่บ้านมีทองเป็นรูปเต่า และรูปอื่นๆเยอะแยะ มีทองเป็นสิบกระบุงปล่อยเงินกู้ สมัยโบราณเขานิยมทำทองรูปพรรณต่างๆ แขวนประดับตามคอตามแขนตามขาโยมแม่มีจิตใจเป็นบุญมากเพราะว่า ลุงฮอกกับลุงเหยไปบวชเป็นพระ เวลาแม่ไปวัดท่านก็จะสอนแม่เป็นประจำว่า อีแฟเอ้ย เวลามึงไปทำมาค้าขายมึงอย่าไปโกหกเขานะ สมบัติเหล่านี้ได้มาแล้วตายแล้วก็เอาไปไม่ได้หรอกมีแต่จะพาเองไปนรก เราช่วยบิดามารดาประกอบสัมมาอาชีพค้าขายมาจนอายุครบเกณฑ์ทหาร เมื่ออายุได้ยี่สิบเอ็ดปีก็คิดอยากอุปสมบทให้บิดามารดาตามประเพณีนิยม การอุปสมบทนี้เราเป็นผู้มีศรัทธาเกิดขึ้นเอง ไม่มีใครมาชักชวนแต่อย่างใดทั้งสิ้นประกอบกับในสมัยนั้น ท่านพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญซึ่งเป็นศิษย์สายท่านพระอาจารย์มั่น ได้มาพักตั้งสำนักอยู่ที่ใกล้ๆบ้านซึ่งต่อมาเป็นวัดทรายงาม การเตรียมอุปสมบทต้องไปเป็นผ้าขาวอยู่ที่สำนักวัดทรายงามนี้เป็นเวลาหลายเดือน ระหว่างนั้นต้องหัดขานนาคและอบรมกรรมฐานกับท่านพระอาจารย์กงมา คืนหนึ่งตอนเป็นนาคฟังเทศท่านอาจารย์กงมา พอนั่งภาวนาฟังเทศไปจิตอยู่กับคำบริกรรมหูก็ได้ยินเสียงเทศไปคือจิตก็ทำหน้าที่ของมันหูก็ทำหน้าที่ของมันจนเกิดเป็นสมาธิ แต่ตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันเป็นสมาธิ รวมจนกระทั่งว่าไม่มีตัวตนตัวตนหายหมดแล้วมาปรากฏภาพนิมิต เห็นตนเองหมอบไปฟุบกับกองทรายอย่างชัดเจนตัวนี้อ่อนไปหมด ปรากฏว่าในขณะนั้นตัวตนไม่มีจนกระทั่งท่านพระอาจารย์กงมาแสดงธรรมจบลง จึงรู้สึกตัว เมื่อออกจากที่ภาวนาแล้ว ก็เข้าไปกราบเรียนท่านท่านก็ว่า เออดีแล้วทำไปทำไปดีแล้วนะ เมื่อเข้าฝึกเป็นนาคพอสมควรแก่การอุปสมบทแล้วจึงได้รับการอุปสมบทเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ที่วัดจันทนาราม ตำบลจันทนิมิตร อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี โดยมีพระครูครุณาสมาจารย์เสียนเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูพิพัฒน์วิหารการเชยเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และท่านพ่อลีธรรมทโรเป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่ออุปสมบทแล้วได้จำพรรษาที่วัดทรายงาม ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี เป็นระยะเวลาติดต่อกันสามพรรษา ในระหว่างที่จำพรรษาได้ฝึกปฏิบัติกรรมฐานกับท่านพระอาจารย์กงมาจิระปุญโญ ในบางคราวได้เดินทางไปศึกษาวัดปฏิบัติกับท่านพ่อลีธรรมทโร ที่วัดป่าคลองกุ้ง อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี บางทีตอนหนุ่มๆบวชใหม่ก็คิดอยากจะสึก พวกบวชเป็นชีสาวๆก็อยากจะสึก หรือพวกแก่ๆก็อยากจะสึก เพราะกิเลสมันเป็นอย่างนั้น สึกไปก็เท่ากันกับลงไปในน้ำทะเล อันมหาสมุทรกว้างขวางใหญ่นัก ชีวิตไม่มีความหมาย ตัวลงอยู่ในทะเล เป็นเหยื่อเต่าเหยื่อปลาเท่านั้นเอง ตายไปอย่างนั้นไม่ได้อันใดเลย เหมือนเราตกลงไปในทะเล ถ้าไม่มีเรือมารับแล้ว เราก็ต้องตาย ชีวิตก็ต้องสิ้น ชีวิตจมอยู่กับลูกกับเมีย กับข้าวของเงินทอง เพื่อหามาเลี้ยงกันทั้งวันทั้งคืนอยู่อย่างนั้น ไม่มีเวลาหยุดหย่อน ไม่มีเวลาได้พักผ่อน จิตใจของเรานี่แสนที่จะทุกข์ทน พระพุทธองค์ตรัสแล้วถูกต้องหมดทุกอย่าง พระองค์ตรัสว่า โซ่ตรวนใดๆก็ไม่สามารถรึงรัดมัดผูกจิตใจเราและยิ่งไปกว่าบ่วงคือบุตรภรรยาสามีทรัพย์สมบัติ โซ่อันนี้แก้ได้ยาก ถอดถอนได้ยาก มันชักนำพาเราให้จมอยู่ใต้ทะเลคือกิเลสและตัณหาจนหาทางออกไม่ได้ พระองค์จึงตรัสว่าเราเป็นเหยื่อของโลก ถูกกระแสโลกพัดผันไปต่างๆนานา ในที่สุดก็ไม่ได้อะไรในทางที่ดี แต่มันกลับได้ในสิ่งที่ชั่วเสียหาย พรรษาที่สอง ถือเนสัชชิคือการไม่นอนตลอดพรรษาด้วยการตั้งสัจจะไว้ ก่อนนั่งสมาธิต้องเดินจงกรมก่อนแล้วค่อยมานั่งสมาธิ ทำอย่างนี้วันละสามหน เพื่อถวายพระพุทธเจ้าพระธรรม พระอริยสงฆ์ และเพื่อเป็นอุบายในการภาวนาด้วยการตั้งสัจจะว่า ข้าพเจ้าจะถือเนสัชชิตลอดทั้งพรรษา ในเวลาค่ำคืนไม่นอน ด้วยพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ ถ้าแม้นว่าข้าพเจ้าไม่ทำตามสัจจะอันนั้น หนึ่ง ขอให้ฟ้าผ่าตาย สอง แผ่นดินสู่ สาม ไฟไหม้ สี่ ขอให้น้ำท่วมตาย ด้วยพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ ถ้าทำอย่างนั้นไม่ได้เอาให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นมาเลยตัวสัจจะนี่แหละถือเป็นตัวสำคัญผ่านก็ผ่านถ้าไม่ผ่านก็แสดงว่าวาสนาเรามีแค่นั้น เจ็ดวันแรกที่เริ่มปฏิบัติด้วยการไม่นอนมันก็จะแย่เหมือนกัน เพราะตั้งแต่เกิดมานอนตลอดจนเป็นนิสัย อยู่มาวันหนึ่งมาหยุดนอนเอาดื้อๆร่างกายก็แย่ ทำท่าหงุดหงิดจนถึงกับอุทานในใจว่าว้าไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแล้วโว้ย แต่ก็ยังดีที่เราก่อนจะทำสมาธิก็ได้เข้าไปตั้งสัจจะบังคับเอาไว้เพราะความเป็นผู้ที่รักษาสัจจะสัจจะนั้นจึงเป็นเหมือนโซ่ตรวนคอยรึงรัดกายจิตเอาไว้ตายเป็นตายแต่จะให้สัจจะที่ตั้งไว้ขาดไม่ได้ ในร่างกายนี้อะไรจะเสียผุพังไปก็ตามแต่สัจจะจะเสียไปไม่ได้ เพราะสัจจะที่เราให้ไว้กับตัวเราเรายังรักษามันไม่ได้แล้ว เราจะหวังพบธรรมะอันประเสริฐซึ่งอยู่เหนือสัจจะนั้นได้อย่างไรกัน เมื่อตั้งสัจจะแล้วเริ่มภาวนาทั้งกลางวันกลางคืนจนในที่สุดเมื่อภาวนาอยู่ไม่หยุดไม่ถอยอยู่มาวันหนึ่งในพรรษาที่สาม มานั่งภาวนาอยู่ใต้ต้นกระบกจิตรวมใหญ่ด้วยกันอย่างสติปัญญาลงในกายานุปัสสนา แยกแยะส่วนต่างๆของธาตุขันธ์ออกพิจารณาด้วยปัญญาไม่ลดละคือยกทั้งส่วนรูปกายทั้งส่วนเวทนาคือทุกข์ภายในทั้งส่วนสัญญาที่หมายกายส่วนต่างๆว่าเป็นทุกข์ ทั้งส่วนสังขารตัวปรุงแต่งว่าส่วนนี้เป็นทุกข์ส่วนนั้นเป็นทุกข์ ขึ้นสู่เป้าหมายแห่งการพิจารณาของสติปัญญาผู้ดำเนินงานทำการขุดค้นคลี่คลายอย่างไม่หยุดยั้งจิตมีกำลังขึ้นมาอย่างประจักษ์ สามารถคลี่คลายธาตุขันธ์จนรู้แจ้งตลอดทั่วถึงด้วยอำนาจแห่งการพิจารณา การพิจารณากายครั้งนี้ปรากฏประหนึ่งว่าแผ่นดินแผ่นฟ้าละลายหมด กายกับใจนี้มันขาดออกจากกันเหมือนว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเลยเหลือแต่ความบริสุทธิ์ของใจทีเดียวเมื่อจิตถอนออกจากสมาธิแล้วจิตนี้มันอาจหาญรื่นเริงในธรรม ไม่กลัวใครคือว่าไม่กลัวต่อความจริงที่จะต่อสู้และพิจารณาเรียกว่าธรรมทำให้กล้าหาญ เมื่อเป็นสันทิฏฐิกธรรมคือรู้เองเห็นเองโดยเฉพาะตนแล้วจึงไม่นำไปพูดกับใครปิดบังไว้ไม่ให้ใครรู้จึงนึกถึงแต่กิตติศัพท์และกิตติคุณของท่านพระอาจารย์มั่น เมื่อภาวนาจิตลงได้อย่างนั้นแล้วสมบัติใดๆในโลกนี้ที่เขานิยมว่ามีค่ามาก ไม่ได้มีความหมายเลย ธรรมที่ปรากฏขึ้นในคืนวันนั้นเป็นธรรมสมบัติเหนือรัตนเงินทองโดยประการทั้งปวง อัศจรรย์ในธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นที่ยิ่ง จิตนี้ไม่เกี่ยวข้องกับกามคุณเลยถึงกับได้พูดกับคนรักที่เคยได้สัญญากันไว้ก่อนบวชว่า บวชแล้วจะสึกมาแต่งงานกันแต่เมื่อจิตมันเป็นเช่นนี้วันหนึ่งออกบิณฑบาต เจอคนที่เคยรักมาใส่บาตรจึงพูดอย่างเด็ดขาดกับเขาว่า แป้งเอ้ยต่อแต่นี้ไปเราจะไม่สึกแล้วนะ หลังจากออกพรรษาประมาณเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง จึงตัดสินใจเข้าไปลาท่านพระอาจารย์กงมาเพื่อเดินทางไปหาท่านพระอาจารย์มั่นที่เชียงใหม่ ท่านพระอาจารย์กงมาจึงพูดขึ้นว่าท่านเจี๊ยะพระอย่างท่านจะไปอยู่กับหลวงปู่มั่นได้ยังไง ครูอาจารย์ เราตอบขึ้นทันที หลวงปู่มั่นเป็นคน ผมก็เป็นคน ทำไมผมจะไปอยู่กับหลวงปู่มั่นไม่ได้ ถ้าท่านเป็นพระดีผมไปหาของดีมันจะผิดตรงไหน ก็คนไม่ดีนั่นแหละต้องให้คนดีๆสอนถ้าคนอยู่กับคนไม่ได้แล้วคนจะไปอยู่กับใคร เมื่อพูดอย่างนี้แล้วท่านพระอาจารย์กงมาท่านก็นั่งนิ่ง หลังจากกราบลาท่านพระอาจารย์กงมาแล้วจึงไปบอกลาโยมพ่อโยมแม่และพี่สาวตลอดจนญาติญาติโยมแม่จึงพูดขึ้นว่า กินก็เป็นคนกินยากจะไปได้ยังไงลูกโยมแม่พูดขึ้นพร้อมทั้งน้ำตา เพราะในบรรดาลูกๆพ่อแม่รักเราเป็นที่สุด เราจึงตอบโยมแม่ว่า โยมแม่ก็มันกินยากฮิจึงต้องไปแก้ให้มันกินง่ายๆโอ้ยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะโยมอาตมาไม่ตายหรอกพูดปลอบเพื่อให้ท่านสบายใจ ก่อนมันออกเดินทางก็เข้าไปกราบลาท่านพ่อลี ท่านพ่อจึงสอนเรื่องข้อวัดปฏิบัติเมื่อไปหาท่านพระอาจารย์มั่น เมื่อท่านพ่อลีอบรมสั่งสอนแล้วท่านจึงพูดขึ้นว่าท่านเจี๊ยะ ให้ท่านเอาท่านเฟื่องไปเป็นเพื่อนด้วยนะเวลามีอะไรขัดข้องจะได้ช่วยเหลือกัน แล้วท่านก็กำหนดวันออกเดินทางให้ไปพร้อมกัน เพราะท่านจะเดินทางไปอินเดียต้องเข้ากรุงเทพเหมือนกัน พอถึงวันออกเดินทางมาขึ้นเรือภาณุรังสีที่ท่าฉลับพร้อมกับท่านเฟื่องและท่านพ่อลี โยมพ่อโยมแม่ร้องเป็นกิริยาที่รักกัน ใจในขณะนั้นน้อมนึกขึ้นมาทันทีว่านี่แหละหลวงปู่มั่น นึกต่อไปอีกว่าท่านคงรู้วาระจิตของเราเป็นแน่แท้จึงมานั่งรอ พระเถระรูปที่นั่งอยู่นี้ต้องเป็นหลวงปู่มั่น ผู้มีกิตติศัพท์เลื่องลืออย่างแน่นอน แล้วจึงตรงเข้าไปกราบท่าน ท่านพระอาจารย์มั่นจึงถามขึ้นว่า มาจากไหน มาจากจันทบุรีอยู่กับท่านพระอาจารย์กงมาท่านพระอาจารย์ลี เรากราบเรียนท่าน ท่านพระอาจารย์มั่นจึงพูดขึ้นว่าอ๋อนั่นลูกศิษย์เรา ท่านพูดแบบอุทานอุทานเหมือนว่า รู้เข้าใจในวิถีความเป็นมาเป็นไปของเรา เมื่อได้โอกาสอันควรจึงเรียนถามปัญหาธรรมะกับท่านว่า ครูบาอาจารย์ กระผมพิจารณากายจนกระทั่งใจนี้มันขาดไปเลย องค์ท่านนั่งนิ่งฟังเฉยเงียบไม่คัดค้านในสิ่งที่เล่าถวายแม้แต่คำเดียว จึงกราบเรียนท่านต่อไปอีกว่า ครูบาอาจารย์จะให้ผมทำอย่างไรต่อ ให้ทำอย่างเดิมนั่นแหละดีแล้วท่านตอบสั้นๆ แต่เป็นที่พอใจตรงใจของเราเป็นอย่างยิ่ง เมื่อรับฟังโอวาทจากท่านพระอาจารย์มั่นด้วยความซาบซึ้งแล้วต่างองค์ต่างแยกย้ายเข้าสู่ที่พัก แต่ด้วยอากาศที่หนาวเหน็บเข้าไปในภายในนั้น ทำให้เนื้อตัวสั่นเทาเพราะมีแต่เพียงจีวรบางๆเป็นที่ห่อหุ้มร่างกาย เมื่อตกดึกๆนอนไม่หลับ จึงเดินเข้าไปหาท่านเฟื่องผู้เป็นสหธรรมิกอันเป็นการหยั่งเชิงดูหมู่เพื่อนว่า จะเป็นไปอย่างไรคิดอย่างไร ด้วยการกระซิบเบาๆว่า เฟื่องโว้ย หนาวโว้ยกลับบ้านเราดีกว่า ฝ่ายท่านเฟื่องก็นิ่งเฉยไม่ตอบแต่อย่างใด พอรุ่งเช้าวันใหม่จึงเดินออกจากกระท่อมน้อยมาทางหอฉันเพื่อจะไปจัดแจงศาลาฉัน พอท่านพระอาจารย์มั่นพบเท่านั้นแหละ เหมือนดังว่าสายฟ้าฟาดลงบนกระหม่อมทันที คนทะลงทะเลไม่มีความอดทนไปไป ไม่มีใครอาราธนามาที่นี่ ท่านพระอาจารย์มั่นพูดเสียงดุดังในตาก็กราดกร้าวเหมือนพญาเสือโคร่งตัวใหญ่ อันเป็นกิริยาที่หมู่แมวแมวอย่างพวกเราต้องหมอบคลานก้าวขาไม่ออก เรื่องวาระจิตนี่ครูบาอาจารย์มั่นท่านรู้ทุกอย่างจะพูดจะคิดอะไรอยู่กับท่านต้องระวัง ประมาทไม่ได้เป็นบาปใหญ่เพราะท่านเป็นพระอรหันต์ อยู่ต่อมาอีกสอง จะพยายามรักษาด้วยยาธรรมดาต่อไปคงไร้ผล เราควรระงับด้วยธรรมโอสถดูบ้างหากไม่หายไปแลกเปลี่ยนเป็นนม ให้ครูบาอาจารย์ฉันในตอนเช้าจะได้มีกำลัง แล้วแต่ครูบาอาจารย์จะพิจารณา กราบเรียนแล้ว ก็นั่งฟังอยู่ ในสมัยนั้นมีแต่นมข้นหวานตรามะลิ ราคากระป๋องละห้าสตางค์เท่านั้น ท่านนิ่งไม่ตอบว่าประการใด ท่านคงพิจารณาเพราะการอันใดก็ตามก็ต้องประกอบไปด้วยธรรมเท่านั้น ท่านไม่เห็นแก่ปากแก่ท้องยิ่งไปกว่าธรรม เรื่องเล็กน้อยจนถึงเรื่องใหญ่ต้องประกอบไปด้วยธรรมเท่านั้น ท่านบอกว่า เราเป็นสมณะมาประพฤติธรรม ทุกกิริยาอาการเยื้องย่างบางอย่างโลกไม่นิยมชมชื่น แต่ถ้าประมวลลงแล้วว่าเป็นธรรม เราก็ต้องดำเนินตามนั้นธรรมแท้นั้น ไม่ได้เอามติที่ประชุมเห็นชอบแต่เอาใจที่บริสุทธิ์เห็นธรรม คนหมู่มากถ้ากิเลสหนาปัญญาหยาบมีมากเท่าใด ก็จะออกกฎอันเป็นไปเพื่อกิเลสเพื่อพวกพ้องตนฉะนั้นเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมต้องเอาธรรมเป็นใหญ่ปลอดภัยกว่าการเอาตนเป็นใหญ่ ปลอดภัยกว่าการเอาคนหมู่มากเป็นใหญ่ เมื่อเป็นดังนั้นจึงกราบเรียนท่านอีกว่า คนแก่ต้องฉันนมบำรุงบ้าง ร่างกายจะได้มีเรี่ยวแรง อาการไข้จะได้ฟื้นขึ้น กระผมขอนิมนต์ให้ลองฉันนมดูบ้าง เมื่อกราบเรียนแล้วท่านแสดงอาการนิ่งอาการนิ่งของท่านนั่นแหละเป็นคำตอบได้เป็นอย่างดี เมื่อรุ่งเช้าขึ้นมาจึงให้หนานแดงเอาเงินหนึ่งบาทที่โยมเขาถวายไปพิจารณานมข้นมากระป๋องหนึ่งเพื่อจัดถวายท่านในตอนเช้า ถ้าฉันนมแล้วมันมักจะถ่ายท้องท่านปฏิเสธเสียงแข็ง กระผมคิดว่าควรจะลองดูหน่อย ถ้าถ่ายท้องกระผมจะเช็ดทำความสะอาดเองครูบาอาจารย์ไม่ต้องเป็นห่วง เราตอบท่านอย่างหนักแน่น เมื่อท่านฉันแล้วในที่สุดร่างกายจึงแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าขึ้นเป็นลำดับ เมื่อปัจจัยซื้อนมหมดหนานแดงก็ได้จัดมาถวายต่อจนอาการดีขึ้นท่านจึงหยุดฉัน ท่านฉันเพื่อเป็นสิ่งเยียวยารักษาธาตุขันธ์ ไม่ได้ฉันเพราะมัวเมาในรส อยู่ปฏิบัติท่านด้วยความเคารพเลื่อมใสแม้ในขณะที่ท่านอาพาธอยู่นั้น สิ่งที่ท่านแสดงออกมีแต่ธรรมะล้วนๆอันเป็นเครื่องสอนเราผู้ไม่ป่วยประหนึ่งจะเป็นเครื่องเตือนเราอยู่เสมอว่า โรคได้แก่สิ่งที่เสียดแทงทำลายความผาสุกแบ่งออกเป็นสองชนิด คือโรคทางกายกับโรคทางใจ สัตว์ทั้งหลายที่ยืนยันว่าตนเองมีสุขภาพดีไม่ป่วยไข้ ไม่มีโรคทางกายตลอดหนึ่งปีสองปีถึงร้อยปี หรืออาจจะมากกว่านั้น ความปลอดภัยจากโรคทางกายนี้พอที่อาจจะมีได้บ้าง แต่สัตว์และมนุษย์ทั้งหลายที่จะสามารถยืนยันความไม่มีโรคทางใจไม่มีกิเลสแม้ชั่วระยะเพียงครู่หนึ่งนิดเดียวจะไม่สามารถหาได้และมีได้ในโลกนี้ เว้นแต่เพียงพระพุทธเจ้าพระขีณาสพพระอรหันต์เท่านั้นถึงจะเว้นโทษคือโรคทางใจได้ ท่านพระอาจารย์มั่นท่านสอนเราว่า ยิ่งพวกเราเป็นบรรพชิตด้วยแล้ว มีโรคอยู่สี่อย่างแทรกซ้อนชอนชัยเข้าไปสู่หัวใจพระเณรโดยไม่รู้ตัว หนึ่ง โรคมากๆเป็นพระมากๆมุมมามอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความเดือดร้อนกระวนกระวายใจ ไม่รู้จักพอด้วยผ้านุ่งผ้าห่มอาหารการกินที่อยู่ที่อาศัยและยารักษาโรค เที่ยวแสวงหาแต่สิ่งเหล่านี้ไม่รู้จักลดละปล่อยวางไปที่ไหนก็แบกหามสิ่งเหล่านี้ไปด้วย ไม่เป็นสมณะที่เบาสบายเบากายเบาจิต สอง เมื่อเกิดโรคมากๆแล้ว โรคลามกจกกระเปรตก็ตามๆกันมาเหมือนนัดกันไว้ที่จุดหมายคือความเลวทรามต่ำช้า ทำได้ทุกอย่างที่จะให้คนมานับถือเพื่อที่จะได้ราบสักการะมาปรนเปรอความหิวโหยของใจที่ไร้ศีลธรรม สาม เมื่อจิตใจมันสกปรกลามกเข้าเต็มเป่าแล้ว ย่อมพยายามวิ่งเต้นขวนขวายเพื่อที่จะได้มาซึ่งความนับถือและราบสักการะและการสรรเสริญอย่างไร้อย่างอายหน้าด้านต่อศีลต่อธรรม สี่ พระประเภทที่จิตใจเป็นอย่างนี้มักจะเข้าไปสู่สกุลที่ร่ำรวยทำทุกอย่างทุกวิถีทางที่จะให้เข้ามานับถือ มักจะกล่าวธรรมะปลอมๆอันไพเราะเพราะพริ้งเป็นฉากหน้า ซ่อนเร้นความละโมบโลภมากไว้ในเบื้องหลัง แสดงตนเป็นประดุจไม่มีความโลภทั้งทั้งที่มีความโลภจัด มีขันติอดทนอดกลั้นเพื่อให้เขามานับถือ โรคทั้งสี่อย่างที่ผมกล่าวมานี้แหละให้พวกท่านระวัง มันร้ายกว่าโรคที่ผมป่วยอยู่เสียอีก ขอให้พวกท่านจงนำไปพิจารณาอย่าป่วยอย่าไข้เฉยๆโดยไม่เห็นคุณเห็นโทษ ไม่งั้นจะแก้ไม่ได้ใช้การไม่ทันเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน เราพยายามปฏิบัติท่านพระอาจารย์มั่นอยู่เป็นเวลาสามเดือนอาการอาพาธของท่าน ก็ดีขึ้นเรื่อยๆกิจวัตรที่ต้องทำถวายท่านพระอาจารย์มั่นเป็นประจำคือ ในตอนพลบค่ำเข้าไปถวายการบีบนวดเวลานวดท่านให้เอามือกำตามแขนตามขาท่าน กำย้ายไปย้ายมาอยู่อย่างนั้นทำด้วยวิธีอย่างนี้คืนละหลายหลายชั่วโมง วิธีการนวดกำแบบนี้ ท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูประมาจารย์เคยบอกกับท่านพระอาจารย์มั่นว่า พวกพระเณรหนุ่มธาตุไฟดีถ้ามาบีบมากำตามแขนตามขาให้คนแก่ๆไฟธาตุมันช่วยได้มาก ทำการบีบกำนวดอยู่อย่างนี้สามเดือนท่านก็ฟื้นจากอาพาธและหายเป็นปกติ ในระหว่างที่เป็นพระคิลานุปถากในท่านพระอาจารย์มั่นอยู่นั้น เรื่องความเพียรก็คงเร่งต่อไป เมื่อติดขัดปัญหาธรรมเรื่องใดก็จะนำไปเล่าถวาย ท่านพระอาจารย์มั่นเสมอๆวันหนึ่ง เราเดินจงกรมอยู่ริมป่าที่ป่าเปิด มีผู้หญิงร้องเพลงขับอันประกอบไปด้วยอรรถรสแห่งธรรม ประสานกลมกลืนกับธรรมที่กำลังสัมผัสเพ่งพิศ พินิจพิจารณาอยู่ ภาษาธรรม ที่เขาร้องเอื้อนด้วยความไม่มีสตินั้น กลับย้อนเข้าสู่ดวงใจที่กำลังเพ่งพิศธรรมนั้นอยู่จิตนั้นก็รวมลงสู่ฐานของจิตโดยฉับพลัน เพลงขับนั้นเขาร้องเป็นภาษาอีสานว่า ทุกอยู่ในขันหาโห้มลงมาขันซี ทุกอยู่ในผาอ้อมป้อมผาหายโห้มอายอยู่ผู้เดียว ทุกอยู่ในโลกนี้มีแต่สิทนทุกอยู่ในเมืองคนมีแต่ตนเดียวหาย ทุกอยู่ในขันหาร่วมลงมาขันซีทุกอยู่ในโลกนี้ล่งคอยอยู่ผู้เดียว เขาร้องเป็นทำนอง ไพเราะมากทันทุกข์ให้รู้ตามความเป็นจริง เวลาพิจารณาอย่าใส่สิ่งที่ไม่มีเข้ามาและอย่านำสิ่งที่มีอยู่ออกหรือตัดออก อันนี้จะเป็นความไม่ละเอียดใน